สำหรับรีโมทนะจะมี step การบินนะครับ speed การบินที่2 speed ด้วยกันครับ โอ้โหบินดีมากครับผู้ชมครับตัวนี้ความเร็วออกด้านหลังนี้นะฮะ ระบบการทำงานจะเป็นเหมือนจริงนะครับการเล่นท่านะครับคุณผู้ชมครับมือนี้เลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ RC นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินบังคับนะครับเรือหรือโดรนบังคับนะครับเราก็รีวิวไปหลากหลายทีเดียวนะครับวันนี้ครับสุดพิเศษครับคุณผู้ชมกับเครื่องบินบังคับรุ่นใหม่นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นเวอร์ชั่นที่5นะครับ J35A J35A เป็นเครื่องบินรบของประเทศจีนนะครับคุณผู้ชมเป็นรุ่นใหม่ครับเป็นเวอร์ชัน5เป็นเครื่องบินล่องหนนะครับที่มีเทคโนโลยีการบินที่สูงสุดทีเดียวครับตัวนี้ใช้ระบบการอัดอากาศนะครับคุณผู้ชมครับจากด้านหน้านะครับ แล้วก็อัดอากาศมาขับออกด้านหลังนี้นะฮะ ระบบการทำงานจะเป็นเหมือนจริงนะครับ ก็จะมีล้อสามารถที่จะวิ่งกับพื้นก็ได้นะครับแต่วันนี้เราสนามเราจะเป็นพื้นหญ้านะฮะเราจะส่งด้วยมือกัน โอ้เสียงดังเหมือนจริงนะคุณผู้ชมครับโฉบเฉี่ยวนะฮะ สนามเล็กๆก็บินได้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอด ตอนนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับที่มีมาให้ด้วยนะครับก็เป็นแบตลิเธียมขนาด 7.4 โวลต์ 550 มิลลิแอมป์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มีแบตเสริมด้วยนะครับคุณผู้ชมแบตเสริมลูกนึงก็อยู่ที่400กว่าบาทนะครับตำแหน่งการใส่แบตจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะ เสร็จแล้วก็มาเปิดรีโมท นะครับ ตัวแสงของสีฟ้าเนี่ยก็หยุดนิ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะตำแหน่งของฝานะครับคุณผู้ชมครับ มีระบบการทำงานที่เป็นเหมือนจริงนะครับ servo เนี่ยจะเป็น4ตัวด้วยกันนะฮะนี่ up down นะฮะ ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ J35 นะครับเป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับคุณผู้ชมครับ กำลังรอบของใบพัดเนี่ยอยู่ที่ 35,000 รอบต่อ1นาทีนะครับ ตัวนี้เล่นสนุกมากครับคุณผู้ชมครับบินเร็วนะฮะแล้วก็ตอบสนองมือดีมากๆนะฮะ คุณผู้ชมครับบินพลังเหลือเฟือนะคุณผู้ชมครับพลังขับดันจากมอเตอร์เนี่ย เหลือเฟือนะฮะสามารถที่พลิกตัวเกลียวสว่านได้นะครับแต่สำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่ๆนะครับก็อย่าเพิ่งบินตีลังกานะครับคุณผู้ชมครับบินกันธรรมดาก่อนนะครับถ้าตีลังกาเนี่ยถ้าไม่ แน่จริงๆเนี่ยก็ตกได้เหมือนกันนะฮะความเร็วที่สูงทีเดียวครับคุณผู้ชมครับแหมเล่นสนุกครับมันนะครับคุณผู้ชมครับ ความสำคัญคือมีระบบไจโรนะครับคุณผู้ชมครับติดตั้งมาด้วยครับคุณผู้ชมสังเกตว่า เวลาเราเอียงซ้ายเอียงขวานะครับคุณผู้ชมแผนหลังเนี่ยฮะจะ ควบคุมอัตโนมัตินะครับที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นใบพัด duct fan ขนาด35 มิลนะครับเป็น brushless นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้น่าเล่นมากครับตัวนี้ น่าเล่นนะฮะตัวนี้เป็นอุโมงค์ฮะที่ขับอากาศออกนะฮะ น่ามีไว้บินอย่างมากนะครับเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่นะครับ ที่น่าเล่นจริงๆนะ การลงที่นิ่มนวลนะคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะลงพื้นหญ้าหรือว่าเล่นกับพื้นสนามเรียบได้เลยนะครับ โคุณผู้ชมครับน่าเล่นทีเดียวกับ J35 นะคุณผู้ชมอยากจะได้ J35 นะครับพร้อมรีโมทอย่างนี้นะฮะแบตเตอรี่ชาร์จแล้วก็สายชาร์จให้ด้วยนะครับก็ติดต่อกับเราเข้ามาครับตามเบอร์โทรและดีไลน์นะที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เราก็ไปเล่น J กันต่อครับ